ข่าวอื่นๆนะฮะมีมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับมาดูข่าวแรกนี้กันก่อนปัญหาของคนขับรถเมล์สองคัน
ค่ะ
นะฮะเขาตีคู่กันมาสองคันนี้แล้วก็มีการเถียงกันข้ามรถเมล์เลย
อืม
ทั้งๆที่ผู้โดยสารเนี่ยเขาก็อยู่ในรถแล้วผู้โดยสารแอบถ่ายคลิปนี้ไว้โอ้โหเถียงกันหนักมากคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกมีการลงดาบลงโทษสองคนขับรถเมล์นี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ขับรถมีมึงเป็นอยู่คนเดียวร่อนเลื่อนอะไรมึงขับดีๆไม่ได้ ขับดีๆไม่ได้เหรอ ถามจริงมึงขับดีๆได้ไหม ฮะมีมึงอยู่คันเดียวเลยร่อนใส่กูอยู่นั่นน่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็เลิก เออเดี๋ยวกูคุยกัน คุยบนรถไม่ถนัด กูไม่ต้องโมโหเดี๋ยวกูเจอกู
อ่าเนี่ยแหละฮะรถเมล์สองคันจอดเทียบกันประชิดกันเพราะมันติดไฟแดงอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็มีการถกการเถียงกันของคนขับรถเมล์เถียงข้ามรถกันเลยนะฮะมีขึ้นมึงขึ้นกูนะครับแล้วก็ผู้โดยสารคุณเป็นคนถ่ายไว้แล้วก็บันทึกเสียงทั้งหมดนะฮะทีนี้ครับในโลกโซเชียลมีการแชร์กันเยอะมากสำหรับกรณีนี้นะฮะกรณีที่คนขับรถเมล์เนี่ยด่ากันไปด่ากันมาสองคันก็คือรถเมล์สายหนึ่งแปดเก้ากับรถเมล์สายแปดสิบเอ็ดนะครับโดยผู้โดยสารที่นั่งมากับรถเมล์ทั้งสองคันก็งงๆนะฮะกับการที่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงคุณนะฮะเพราะกลัวเดี๋ยวเขาอารมณ์ขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ เออ
ถ้าขึ้นแล้วลงมาตีกันเนี่ยก็จะแย่หรือถ้าขึ้นแล้วขับแข่งกันเนี่ยผู้โดยสารจะซวย
ค่ะ อืม
นะฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเพราะว่ามีการแชร์กันมากมายแล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดงตลาดเกษตรบางแคถนนเพชรเกษมเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับทีนี้ฮะพอแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมากมายนะฮะแล้วบอกว่าเกิดเหตุวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสี่เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาทีนี้ครับฝ่ายที่ต้องตรวจสอบก็คือกรมการขนส่งทางบกกองตรวจการขนส่งทางบกนะฮะวันนี้ได้เรียกคนขับรถเมล์ทั้งสองคันเนี่ยเข้ามาพบเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับก็พบว่าเป็นรถเมล์ประจำทางสายหนึ่งแปดเก้าหมายเลขทะเบียนหนึ่งสองศูนย์สองเก้าสี่กรุงเทพเลขข้างรถเนี่ยนะฮะหกห้าศูนย์สี่สามศูนย์มีนายอิสเรศเป็นคนขับรถ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นสายแปดสิบเอ็ดครับทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามเก้าเก้าหก กรุงเทพเลขข้างรถเนี่ย แปดหนึ่ง สาม มีนายนิพนธ์เป็นคนขับนะครับทีนี้เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกเขาก็มีการสอบสวนทั้งสองคันสองคนเนี่ยแหละฮะทั้งสองคนคือนายอิสเรศคนขับรถสายหนึ่งแปดเก้ากับนายนิพนธ์คนขับรถสายแปดหนึ่งก็ให้การยอมรับสาภาพนะคุณว่าได้ทำผิดจริงคือโต้เถียงกันจริงนะฮะซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพัห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับทีนี้ฮะทางด้านของกรมการขนส่งทางบกก็ต้องลงดาบลงโทษแล้วครับคือนายอิสเรศคนขับรถสายหนึ่งแปดเก้าเนี่ยนะฮะถูกเปรียบเทียบปรับข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สมควรหรือไม่สุภาพเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
อืม
ส่วนนายนิพนธ์คนขับรถสายแปดหนึ่งแปดเอ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบปรับข้อหาแสดงกิริยาวาจาไม่สมควรหรือไม่สุภาพก็เปรียบเทียบปรับจำนวนเงินเนี่ย หนึ่งพัน บาท
อืม
แล้วก็ปรับในข้อหาเดินรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายเป็นเงินอีก หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ส่งตัวคนขับรถทั้งสองคนเข้ารับการอบรมสิคุณต้องอบรมเสริมสร้างความรู้และสร้างความตระหนักในการให้บริการที่ดีเป็นเวลาสามชั่วโมงบันทึกความผิดไว้ในฐานประวัติข้อมูลผู้ขับรถและทีนี้ก็ต้องมาเคลียร์ใจสองคนนั่งติดกันเลยนะฮะต้องมาฟังการอบรมอยู่สามชั่วโมงอ่ะแล้วใจทั้งคู่เป็นไงเอาเคลียร์กันซะนะฮะไม่ใช่มาเถียงมาโต้เถียงกันอีกมาขัดแย้งกันอีกแล้วก็ระหว่างอู่กันด้วยนะฮะนี่ก็นั่งฟังกันทั้งคู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ